น้อยคนนักจะทราบว่าพระสมเด็จวัดระฆังที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีสร้างขึ้นจำลององค์พระมาจากองค์พระประธานในพระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตาราม ที่มีพุทธลักษณะงดงามจนพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงขนานนามว่าหลวงพ่อยิ้มรับฟ้า
สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านสร้างพระ สมเด็จวัดระฆังเนี่ย นำสูตรมาจากสมเด็จพระสังฆราชสุไก่เถื่อนซึ่งเป็นอาจารย์ สร้างในสมัยปีพ.ศ. 2407 ซึ่งตอนนั้นท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี
ถ้าจะเอาแบบครบอวัยวะ32ประการ มันก็จะ ทำยากไม่เหมือนถ้าทำไม่เหมือนแล้วเนี่ย เขาว่าก็จะเป็นบาปแค่เอาคำว่าพิมพ์หรือเงาของพระพุทธเจ้ามานับถือบูชาก็ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ก็จึงเกิดเป็นพระพิมพ์ของสมเด็จโตขึ้น